ว่าตอนกลับตอนยังนี่ก็คือ
ขอโทษ
โอ้โหตอนจบ ครับ ครับจบงานแล้วพี่น้องเมื่อไรครับเงียบละ งานบุญแล้ว ภาพผมสิมาสรุป โดยรวมภาพนะครับ ของคอนเสิร์ตห้วยไร่ ที่นี่น่าสองมือ ถ้าให้คะแนนก็ คะแนนเรื่องของเพลงเนี่ยผมให้เต็มสิบเพราะว่าอย่างที่ หลากหลาย มีประชาชนพี่น้องมาก ครับเราให้คะแนนเรื่อง ภาพโดยรวมผมขอให้สอง เพราะว่า มุมกล้องต่างๆยังต้องพัฒนา ว่าตอนกลับตอนยังนี้ก็คือ
ขอโทษ
โอ้โหตอนจบ
ให้หน่อยโพดให้แค่สองแค่นั้นบอกเออฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมแป๊บแป๊บคิดดีๆคิดดีๆแค่สองแค่นั้นบอก
พี่โล อ๋อมัน
เฮ้ยมันแต่งตัวได้ติดิ
ภาพมันยังจับผมบ่บ่ครบ
โอ้โห ในงานมึงมีแต่มึงอย่างเดียวแล้วภาพ
ภาพมันยังจับผมบ่ครบมันต้อง
เออ ซ้ำบักมึงกับบักเข้มสองคนบ่ต้องแย่งกูกูเสียเงินเป็นจักเป็นตอนใดมีแต่กูตอนให้
หามุม
เง่าแต่กูให้สุมานี่ก็ได้
แต่พอมวนครับพี่น้อง ผมกับเมื่อว่าท่านใดอ้ายอยากให้อยู่ต่อครับ
อยู่ต่อ
แล้วไปที่ after party
ครับตลอด
จ้างพี่น้องมาจากปอยเปตเป็นเต็งหนึ่งนักร้องเต็งหนึ่งมาจากปอยเปตมาสิมาให้ความสุขเขาอ่ะเขามาท่อนนะ
មកเด้อเก็บรถแม่ว่าบรกูเนี่ยเด้อ
อ่ะลองฟัง
ថ្ងៃនេះ ខ្ញុំណាស្រួលចិត្តយ៉ាប់ចរិតណាមកเจอបងកងនេះណាថ្ងៃនេះណាសុំអោយបងកងនេះមានความសក់
อ่า
เจริญเจริญ
อ่า
មានប្រាក់เจริญเจริญ
อ่า
เกิดโมเจียดមនុស្ស อยากรอมันท่า
เออ
อ่ะอันนี้เพลง
เพลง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 
บางบางอย่างนะ ขอโทษ
ว่าได้อวยพร
ว่าได้เฮีย ครับ ครับจบงานแล้วพี่น้องเมื่อไรครับเงียบละ งานบุญแล้ว ภาพผมสิมาสรุป โดยรวมภาพนะครับ ของคอนเสิร์ตห้วยไร่ ที่นี่น่าสองมือ ถ้าให้คะแนนก็ คะแนนเรื่องของเพลงเนี่ยผมให้เต็มสิบเพราะว่าอย่างที่ หลากหลาย มีประชาชนพี่น้องมาก ครับเราให้คะแนนเรื่อง ภาพโดยรวมผมขอให้สอง เพราะว่า มุมกล้องต่างๆยังต้องพัฒนา ว่าตอนกลับตอนยังนี้ก็คือ
ขอโทษ
โอ้โหตอนจบ
ให้หน่อยโพดให้แค่สองแค่นั้นบอกเออฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมแป๊บแป๊บ
พี่โล